มันเมื่อนั้น
สวัสดีค่ะ ชื่อเกดกฤษมณีตติยการค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ออดิชั่นแดนดันดาวประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ชื่อตัวละครในเกมนะคะ เอช พี เอส ป้าฟ้าค่ะ จาก แฟม Happiness ค่ะ
วันนี้ตัวพี่มีนัดกับเด็ก จะไปหาสาวนั่งแชทผ่านจอร้าน
ก็เล่นอยู่ทุก channel ของปีหนึ่งค่ะ ชอบเล่นโหมดกีตาร์ค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยเก่งค่ะ
ไปแล้วก็โยกซ้าย บางทีก็เบลอจนเอียงขวา
พอเดินเข้าไปเท่านั้นแหละ
ค่ะ ก็เล่น Audition มาตั้งแต่ป หก ค่ะ ตอนนี้ก็ปีหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าเกดเจอมิตรภาพดีๆในเกมค่ะ แบบว่าเวลาว่างเงี้ยเราก็จะช่วยกันแบทแฟม เวลาแบบมีการนัดตามแบบกิจกรรมต่างๆของ Audition เช่นเอ่องาน Audition Dance Party หรือจะเป็นงาน เอ ที ซี ค่ะ ชอบคอนเซปต์ของเดือนนี้ค่ะ เป็นคอนเซปต์ใสๆวัยรุ่นชอบค่ะ หนูคิดว่ามันน่ารักดีค่ะ ก็เลยตัดสินใจลงสมัครค่ะ
อะไรไม่รู้
ก็รู้สึกตกใจค่ะ เพราะว่าคนลงสมัครกิจกรรมนี้ก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ ก็ happy ค่ะ ดีใจมากค่ะ ค่ะสำหรับการหาคะแนนโหวตของเกดนะคะ เกดก็ให้พี่ค่ะ พี่ช่วยโหวตค่ะ แล้วก็เพื่อนพี่ แล้วก็บอกกับเพื่อนๆค่ะว่าถ้าชนะเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงหมูกระทะค่ะ
โอ้ยเยกขยเยกขยือพุทธพุทธพือเห็นสาวๆในเกมแล้วจักกะจี้ตั้งแต่ไปนิ้วไปถึงสะดือ
สนุกค่ะ เฮฮาค่ะ พี่ๆทีมงานน่ารักทุกคน โพสถ่ายไม่ดี แต่ว่าพี่ๆเขาก็แบบทำทุกท่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่านู่นท่านี่เขาก็ทำให้ได้ให้เราทำตามได้หมดเลยค่ะ
บางแฟมเขาก็ออกมาเต้นเฮ้ย
บางแฟมเขาก็เล่นกีตาร์
เฮ้ยบางแฟมเขาก็เล่นทั้งพ่อ
ค่ะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาสมัครกิจกรรมแดนดันดาวกันค่ะ เพราะว่านอกจากจะได้ประสบการณ์ดีๆนะคะ แล้วก็ยังได้ปีกประจำตำแหน่งค่ะ แล้วก็ยังได้เงินรางวัลอีกด้วยนะคะ อย่าลืมทำให้ถูกกติกากันนะคะ Audition ซีซั่นห้า แบบว่าอย่างมัน เย้
Audition.